Fortuner ครับ sub tank ปรับแปดนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาโยกนะ รถอะโยกนุ่มเลยล่ะนะครับ ระยะยุบเนี่ย อ่า middle bump big bump เนี่ยโอเคนะ small bump โอเคนะ แต่สะเทือน ตึกตึกฝาท่อ รอยต่อถนนนะครับ สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็คือแก๊สเยอะนะครับ แก๊สเยอะไป นะครับ หรือนะ middle bump เยอะไปนิดหนึ่งนะ หรือ rebound ไม่พอ อ่ะ อย่างเคสเนี่ยเขายุบโอเค อาจจะไปติด middle bump นิดเดียวนะ แต่ rebound เนี่ย ไวไป นะครับ ก็เลยตึงดึง ตึงดึงนะครับ ก็คือขายืด สปริงถีบเร็ว นะล้อไปชนก้นหลุมตึ้งนะ เดี๋ยวเราจะปรับให้นวลหนึบนะครับ เอฟ ซี จากชลบุรี สวัสดีตอนบ่ายนะครับ number ที่ สามร้อยหกสิบสอง Profender ปรับแปดหน้าหลัง ป้ายแดงเลย มานะเทรนเกาหลี <laughs> วันนี้อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ กับทีมชาติเวียดนามนะฮะ ในฟุตบอลชายซีเกมนะครับ ก็น่าจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะ นะครับ อ่ะหลังจากที่เราไปลองรถกันมาเมื่อกี้ คราวนี้เราก็มาเปิดแผ่นชิมดูนะครับ การทำแผ่นชิมมีมากมายหลายร้อยวิธีนะครับ แต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ย เราต้องแก้ปัญหาทีละจุดนะครับ sub tank ปรับแปดนั่นหมายความว่ามีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดให้เลือก เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดจะเป็นระยะยุบตัว เป็นระยะยุบตัวของโช้คที่จะสั้นลง นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เขาจะยุบตัวสั้นลงเรื่อยๆ ตามความ ความหนืดของน้ำมันที่ไหลผ่านรู ตาม flow สิ ตาม flow ของน้ำมันที่ไหลผ่านรูในพับในปุ่ม sub tank อะครับนะ ก็จินตนาการตามนะครับ คราวนี้ ลูกค้าบอกว่ามันกระด้างไปหน่อย มันกระด้างไปหน่อย ตอนลงลูกระนาดขับช้าๆเนี่ยมันยวบลงไปแล้วยืดขึ้นมาเลยในเบอร์หนึ่ง แต่มันกระด้างตึ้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 งนะอย่างที่ผมบอกตอนไปลองนะ กระด้างเกิดจากอะไรหนึ่งแก๊สสอง free flow ไม่พอสาม middle bump big bump ไม่เหมาะสมนะครับ แก๊ส ถ้าเราทำ free flow ใหญ่ แก๊สต้องเติมเยอะ คราวนี้แก๊สเติมมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรามาดู free flow ว่าเหมาะไหมครับ free flow สองจุดห้าคูณแปดผมว่ามันน้อยไปนิดนึง ถ้าลูกค้าอยากจะ นุ่ม อยากจะลดกระแทกนะคำว่านุ่มของลูกค้าคือลดกระแทกนะครับ ผมจึงเชียร์เพิ่ม free flow เข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมพุนเชียร์ ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับ ว่ามันจะดีไม่ดีนะครับ เพราะเราต้องการลดกระแทกโดยการเพิ่ม free flow ใช่ไหมความจริงเรามีแผ่นชิมนะฮะ แต่คราวนี้อันนี้มันก็เยอะเกินไปไงนะฮะ เราอยากได้ครึ่งเดียวอ่ะ เราก็ต้องเจียเอานะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ หรือใครซีเรียสก็ขอผ่านนะ <laughs> ต่อไป middle bump ให้ ศูนย์จุดสาม มา สาม แผ่นนะครับ เยอะไปไง พอเขาผ่าน free flow ไปเสร็จใช่ไหมฮะเดี๋ยวปากกาสลับ พอเขาผ่านผ่าน free flow ไปเสร็จปุ๊บเขาไปเจอชุด middle bump ที่ใหญ่มาก เขาจึงยุบได้แค่เลขหนึ่ง เขาก็กระด้างหน่อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราเอาออก เราเอาออกให้เขายุบถึงเลขสองก็จะนุ่มนวลขึ้นนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ส่วนขายืดยืดเร็วไปนิดหนึ่ง ไม่นิดหรอก ผมอยากให้ยืดช้าหน่อยเพราะผมชอบตุ๊บแล้วก็ตืดออกไป ผมไม่ชอบแบบตึ้งๆนะ คือถ้าใครชอบตึ้งๆก็ไม่มาให้ผมแก้ไง คนที่มาให้ผมแก้ส่วนมากชอบตุ๊บตืดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เติม rebound เข้าไปอีกแผ่นเดียวก็พอนะครับ หรือท่านใดชอบตืดเยอะๆก็ใส่ไปสองแผ่นนะฮะ ก็จบด้วยประการฉะนี้ New Fortuner ป้ายแดงเพิ่งวิ่งมาแค่ สองพัน กว่าโลเอง ใส่โช้คมาไม่ถึงพันโลเลย เอามาให้เราแก้ละ น้อยบางนาจัดให้ Feeling it yourself โช้คของคุณ Feeling ของคุณ บอกมาผมทำให้